นั่นหมายความว่าแรงซื้อชนะแรงขาย มีโอกาสนะครับใช้คำว่ามีโอกาสดันราคาขึ้นไปได้ ทีนี้การดันราคาขึ้นไปได้เราก็ต้องดูจุดพวกนี้ด้วยนะครับแนวเด้งของเขา เขาถ้ามีแรงซื้อ เยอะๆหรืออย่างมหาศาลเนี่ยเขาอาจจะดันราคาขึ้นไปหลุดเส้นเขียวนี้ได้ นะครับแต่ในทางกลับกันครับถ้าเขาไม่ได้มีแรงขนาดนั้นเนี่ย แล้วเขาไปชนบริเวณที่เป็นแนวเด้งเขาอาจจะพักตัว นะครับการพักตัวของเขานี่แหละ ก็ต้องดูว่า ก็ต้องดูว่าการพักตัวของเขาเนี่ยเขาจะพักแบบ พักแบบไซด์เวย์ออกข้าง หรือพักแค่แท่งเดียวแล้วไปต่อ นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับแรงนี่แหละนะครับหรือผู้เล่นในตลาดนี่แหละ ว่าเขาจะมองว่าราคาเนี้ยมันไม่ควรสมควรลงต่อเขาก็จะดันราคาขึ้นไป นะครับ นี่คือการอ่านแรงแท่งเทียนนะครับโดย ดูว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งชนะฝั่งไหนเป็นฝั่งพ่ายแพ้นะครับแต่ผมให้สังเกตอย่างนี้แล้วกันครับ ถ้าเราดูลักษณะนี้จะเห็นว่าอะไรครับ มันเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับเนี่ยมองแค่นี้นะมองแค่นี้ มันเป็นเทรนขาลง ซึ่งเทรนขาลงแบบเนี้ย อ่า มันก็มีโอกาสนะครับลงต่อได้ เพียงแค่จุดบริเวณที่มันพักตัวหรือมีแรงซื้อเนี่ยมันเป็นราคาที่มีนัยยะแล้วมันไม่สามารถลงต่อได้ซึ่ง บริเวณเนี้ยมันมีออเดอร์ buy เยอะจึงทำให้เกิดแรงซื้อได้ขนาดนี้นะครับ อืม อะไรทำนองนั้นนะครับทีนี้การที่เราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะไปถึงไหนนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันก็ต้องมาดู ทีละจุดทีละจุดถ้าเขามาสัมผัสตรงนี้นะครับถ้าเขามีแรงขึ้นต่อเขาก็ต้องชนะจุดนี้ นะครับชนะจุดนี้ไปทีละจุด อาจจะเราก็ เพื่อให้ชัดขึ้นจะได้เห็นว่าเฮ้ย เล่นหน้าไหนมันควรที่จะ ปลอดภัยนะครับเราก็ลองตีครับตีเทนดูครับว่า เนี่ยแบบนี้มันก็จะได้รู้นะครับ ง่ายๆ <coughs> แค่นี้พอ เอาละผมย้อนกลับมาสิ่งที่ผมพูดนะครับว่าเริ่มต้นตั้งแต่แรกๆที่ผมได้มาแชร์นะครับผมก็จะแชร์ บอกว่า แท่งคู่นี่มันเกิดแท่งคู่แบบนี้ มีวอลลุ่มแบบนี้นะครับ แล้วแท่งที่สามย้อนกลับลงมาแถวเนี้ยเราจะบีขึ้นไป นั่นเขาเรียกว่าท่าไม้รวยนะครับซึ่งท่าไม้รวยเนี่ยมันจะเกิด ท่าที่สาม ต่อจากท่าไม้เบรกนะครับจำท่าแรกได้ไหมที่ผมแชร์ไปเมื่อสักครู่เนี้ยผมบอกว่าท่าแรกเนี่ยเขาเรียกว่าท่า sideway ในกรอบ อ่า sideway ในกรอบมันเกิดยังไงครับ มันก็เกิดแท่งคู่อ่าอ่าแท่งคู่แบบนี้ไง sideway เนี่ย sideway แบบเนี้ยอ่ามันก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้ครับเดี๋ยวผมวาดให้ดู มันก็จะ sideway ในกรอบเนี้ย sideway ครับ sideway เนี่ยมันก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้ครับลักษณะแบบนี้ เมื่อ sideway แบบเนี้ยแล้วเราจะเล่นหน้าไหน นะครับ อ่าให้เรามองครับว่ามันมันมายังไงครับเนี่ยมันมาจากข้างบนมันจะลงไปข้างล่างเพราะนั้นถ้ามันเกิด sideway แบบนี้แล้วทิศทางการวิ่งของเขาเนี่ยเขาลงมาจากข้างบนเนี่ย เราก็สันนิษฐานต่อครับว่าเขามีโอกาสลงต่อ นะครับเขามีโอกาสลงต่อนะ เพราะการ sideway เนี่ยเขาเรียกว่าการพักตัวครับ เขาเรียกว่าการพักตัว พักตัวหรือถ้าภาษาเราเรียกว่าสะสมพลังครับสะสมพลังแล้ว ลงต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวนะลบลบออกก่อนนะลบออกก่อน ทีนี้มาดูต่อครับว่าแล้วทีนี้นะครับแล้วเมื่อมันเกิดแท่งคู่เนี่ยแล้วเราจะเข้าเทรดยังไงในเมื่อเรามองว่ามันเป็นเทรนขาลงแค่นี้นะมองแค่ภาพนี้นะครับ มองเป็นเทรนขาลงอ่าผมยังไม่ได้เอาเส้นพันมาจับนะครับ เนี่ย นี่นี่แค่นี้ดูตามเส้นผม <coughs> ขออภัยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับทั้งสามสิบสามท่านเนี่ย ในเมื่อเรารู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดพักตัวเนี่ย อ่าผมก็จะบอกว่าราคาที่มันย่อขึ้นไปเนี่ยถ้าเราจะรอให้ปลอดภัยเนี่ยเราก็ต้องรอสัญญาณแท่งคู่ครับ อ่าอันนี้เกิดแท่งคู่ไหมครับเขียวแดงแท่งคู่ครับแล้วให้น้องย้อนกลับไปแล้วก็ เอส ลงมา ถามว่า S ปุ๊บอ่ะเราจะ เอส แอล ตรงไหนอย่างน้อย สามร้อย สี่ร้อย จุดขึ้นไปนะครับแบบเนี้ย เราก็จะได้ราคาเนี่ยถ้าเราจะ S ในทางอ้าวสมมุตินะครับถ้าเราจะไม่ S ตรงนี้ล่ะ เราสามารถย่อเข้าไปใน time frame เล็กลงได้นะครับเราสามารถย่อเข้าไปใน time frame เล็กลงได้นะเราก็จะเห็นนะครับ ทีนี้อ่าไม้ S เราจะได้ราคาแถวโซนนี้นะครับอย่าเพิ่งเอาเส้นมาจับนะอันนี้ผมกำลัง แชร์เทคนิคที่ผมมาแชร์ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะเอาเส้นพันมาจับ ซึ่งมันมีด้วยกันอยู่สามท่านะครับท่าที่หนึ่งเนี่ยมันจะเกิดก่อนคือ sideway ในกรอบหรือตามเทรนนะครับถ้าเรามองว่ามันเป็น S แบบเนี้ยนะครับเราก็ต้องหาจุดที่มันเป็นแท่งคู่ด้านบนถูกไหมครับเนี่ย แล้วเขาก็สร้างหลังจากนั้นเราก็ตีกรอบไว้บน แล้วก็รอน้องย้อนกลับขึ้นไปแล้วก็เปิดไม้ S ลงมายกตัวอย่างอย่างเนี้ยนะครับ สิ่งที่เราจะได้ คืออะไรครับคือแท่งคู่ตรงนี้ครับนี่ อ่าเราก็จะได้ราคาตรงนี้ครับ ตีตรงเนื้อเทียนระหว่างแท่งแดงกับแท่งเขียวเนี่ย นะครับ แท่งแดงแท่งเขียวเนี่ย หลังจากนั้นก็ตีตรงปลายไส้ไว้ด้วย นี่ อ่าเมื่อราคาถ้าเราไม่คิดอะไรเยอะนะครับ เมื่อราคาย้อนกลับไปแตะตรงเส้น อ่าเส้นที่หนึ่งอ่าเส้นที่สองนะครับ เราก็สามารถเปิดไม้ เอส ลงมาได้ อันนี้เขาเรียกว่าท่าที่หนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะเกิดท่าที่สองครับ ท่าที่สองเขาเรียกว่าท่าเบรกนะครับ ท่าเบรกคืออะไรครับอ่าตรงนี้คือกรอบบน ตรงนี้คือกรอบล่าง กรอบบน อันนี้คือล่าสุด อันนี้คือ ล่าสุดของวันไฮล่าสุดของวันอ่าเขาเรียกว่ากรอบบน อันนี้เขาเรียกว่ากรอบล่าง เมื่อราคาชนะกรอบนี่ครับ ชนะหรือยังครับ ชนะนะแบบกระจิกลิกนะครับ ชนะแท่งนี้นะ แท่งนี้ชนะครับ อ่าปลายไส้ชนะโซนนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราเมื่อน้องเปลี่ยนแท่ง ย้อนกลับขึ้นไปบริเวณเส้นเนี่ย นะครับ เราก็สามารถเปิดไม้ เอส ลงมาได้ นะครับ นั่นเขาเรียกว่าท่าไม้เบรกครับ เบรกหมายความว่าการหลุดออกจากกรอบ จากแท่งเทียนเนี่ย แท่งเนี้ยมันหลุดออกจากกรอบไปแล้วครับ หลังจากนั้นครับ อ่าเราก็จะรอน้องแท่งนี้ครับ ย้อนกลับไปใกล้เส้นที่สุด แล้วก็เปิดไม้ เอส ลงมานะครับอ่าท่าที่หนึ่งคืออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ เพราะสองแท่งเนี้ยเขาเรียกว่ากรอบนะครับ ถามว่าแท่งนี้มันเป็นกรอบไหม มันไม่สวยนะครับ มันไม่สวยนะครับ แบบเนี้ยสวยงามนะครับ เนี่ยได้กรอบแล้วกรอบล่าง อันนี้คือกรอบบนล่าสุด พูดง่ายๆว่าไฮล่าสุดของวันนะครับ ไม่ได้เอาไฮสูงสุดของวันนะครับ ไฮล่าสุดของวันอยู่ตรงนี้นะ โลล่าสุดของวันอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้อย่าเพิ่งมอง อ่า เดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่นะครับ ย้อนกลับไปใหม่ก็จะเห็นภาพแค่นี้ครับ เนี่ย ซึ่งเขาลงมาใช่ไหมครับ แล้วเสร็จหลังจากนั้นเขาก็จะ sideway นะครับ sideway เสร็จปึ้ง อ่า เราก็จะตีเส้นตรงนี้ครับ เนื้อเทียนตรงปลายไส้ด้วย อ่า จะได้กรอบบน อ่า กรอบล่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาล่าสุดของวันนะครับ ก็ปล่อย ทีนี้ถ้าเราจะเอสก็รอให้น้องย้อนขึ้นไปตรงเส้น อันนี้ผมยังไม่ได้เอาเส้นพันมาจับ แล้วผมก็ยังไม่ได้พาไปดูใน time frame เล็ก นะครับ อันนี้คือการสอนตั้งแต่ที่ผมมาไลฟ์ให้ฟังนะทุกคน ว่าท่าที่ผมสอนเนี่ยคือท่าแบบนี้ นะครับ ก่อนที่เราจะเอาทฤษฎีอื่นๆมาประกอบ ในการตัดสินใจนะครับ เพื่อให้เราเข้าจุดนั้นได้แม่นขึ้น หรือมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ถ้าเราเอาเส้นพันหรือเราดูอย่างอื่นประกอบนะครับ แต่ก่อนที่ผมมาสอนนะครับ <coughs> ผมก็จะบอกลักษณะนี้นะครับ ก็จะได้กรอบบนตรงนี้ครับ กรอบล่างตรงนี้ ทีนี้ผมก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อน้องเบรกลงมาเส้นนี้มีแท่งแดงลงมาแล้วชนะปลายไส้พวกนี้แล้ว เราก็จะรอน้องย้อนขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะเปิดไม้เอสนี่ถามว่าตรงนี้ชนะไหมครับ แท่งนี้นะครับ นี่แท่งนี้ชนะลงมาปึ้งอ่าชนะนี่คือเส้นกรอบ ตีให้ง่ายๆ ตีตรงเนื้อเทียนครับ เนื้อแดงเนื้อเนื้อเขียวเนี่ยก็เอาเส้นมาตีปึ้งอ่าดูแท่งนี้ครับ ชนะแล้ว แล้วประกอบกับมันเป็นเทรนขาลง ไม้เบรกตามเทรนแบบนี้ครับมีโอกาสชนะ จะต่างกันกับไม้เบสสวนเทรนนะครับ ไม้เบรกแล้วสวนเทรนเนี่ยแบบนี้มีโอกาสแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเห็นราคาทองคำไม่เห็นใช่ไหมครับ โอ้โหไม่เห็น ไม่เห็นค่ะ โอ้ตรงนี้เห็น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 ปากกาผมไหมครับ นี่เห็นปากกาผมไหมตรงนี้นะครับนี่อันนี้คือเส้นนะครับ นี่คือตรงแท่งเทียนแดง ตรงนี้ชนะนะครับ ไส้นี้ก็ชนะด้วย ชนะกลุ่มนี้ ประกอบกับมันเป็นไซด์เวย์ลงมาจากข้างบนอ่าให้เรามองแค่ปัจจุบันพอ เราไม่ต้องมองอดีตเยอะนะครับ ให้เราอยู่กับปัจจุบัน เอาอันนี้คือท่าแรกๆที่ผมมาแชร์หน้าไลฟ์ซึ่งผมไม่ได้อ่านให้อ่านแรง ผมไม่ได้อ่านยก high ยก low ผมไม่ได้ให้อ่านว่า engulfing ผมไม่ได้ให้อ่านแท่ง doji ผมไม่ได้อ่านแท่ง hammer นะครับ อันนี้ผมกำลังพูดถึงเทคนิคที่ผมมาแชร์แรกๆให้ทุกคนฟังนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเกิดลักษณะแบบนี้เราจะให้น้องในแท่งถัดไปนะครับ ดูดีๆนะครับ เอ็ม สามสิบ จบแท่งคือ สามสิบ นาทีมาดูครั้งนะครับ ก็ให้น้องย้อนกลับขึ้นไปใกล้เส้นที่สุด เราก็จะเปิดไม้ S ลงมา S ที่หนึ่งอยู่โซนนี้นะครับ S ที่สองอยู่โซนนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้ทัน S ที่หนึ่งเนี่ยก็รอไม้เบรกซึ่งท่าเทรดของผมมีด้วยกันอยู่สามท่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่าที่หนึ่งในกรอบท่าที่สองเบรกนะครับอ่าทีนี้การเทรดท่าเบรกเทรดยังไงครับ แท่งนี้มันจบนะครับสามสิบนาทีจบแท่ง ก็รอแท่งใหม่เกิดขึ้นครับ ย้อนกลับขึ้นไปครับนี่ย้อนกลับขึ้นไปตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดไม้ S ลงมาครับ นี่เปิดไม้ S ลงมา รอย้อนกลับขึ้นไปใกล้เส้นที่สุดนะครับ แล้วก็ย้อนกลับลงมาอ่าเปิดไม้ S ชุดนี้ปึ้งนะครับ หลังจากนั้นก็จบไป อ่าจบไปท่าที่สองครับ ทีนี้ไปต่อท่าที่สามครับ ท่าที่สามนะครับมันมีให้เทรดทุกวันอ่าท่าที่สามจะยังเทรดไม่ได้ครับเพราะอะไรครับ ผมจะรอให้มันเกิดแท่งคู่เกิดขึ้นแท่งเขียวแท่งแดงพูดง่ายๆนะครับแท่งเขียวแท่งแดง แท่งเขียวแท่งแดง เมื่อมันเกิดแท่งเขียวแท่งแดงปุ๊บอ่าแบบนี้ครับ นี่เกิดแท่งเขียวแท่งแดงแบบนี้ครับ แต่เมื่อแท่งใหญ่ขนาดเนี้ยมันก็ไม่มีมันก็ มันก็ไม่เขาเรียกว่าอะไร มีโอกาสลงมาจุดนี้น้อยนะครับเนี่ยมันเทรดเนี้ยเราจะไม่ได้เทรดกัน นะครับท่าที่สามเขาเรียกว่าท่าไม้รวย นะครับก็ถ้าใครที่ติดตามคลิปผมเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยเทรดอยู่ประมาณ สองสาม ท่า นะครับ สองสาม ท่าแต่ท่าไม้เบรกเนี่ย บอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้ถ้าเราจะสวนเทรนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับท่าเนี้ยเขาเรียกว่าท่าไม้รวยสังเกตได้จากมีแท่งแดงต่อกันครับ มีแท่งแดงต่อกันเยอะแยะมากมายเนี่ยแบบนี้ยาวๆแบบนี้ แล้วเกิดแท่งคู่เนี่ยผมจะใช้คำว่าแท่งคู่นะครับมีแท่งเขียวแท่งแดงเนี่ยผมจะใช้คำว่าแท่งคู่ วิธีการเข้าเทรดของผมนะครับผมก็จะบอกว่าทุกคนครับ เมื่อมันเกิดแบบนี้ครับเราต้องทำอะไรครับตีเส้นครับ ตีเส้นเสร็จแล้วอะไรครับอ่าตีตรงไหนครับตีตรงเนื้อเทียนครับระหว่างแท่งเขียวกับแท่งแดงเนี่ย เท่านั้นไม่พอครับ ให้เราตีตรงไส้ด้วยนะครับ โอเคไม่เห็นเนาะตีตรงไส้ด้วย ตีตรงไส้ด้วยตรงนี้ครับ โอเคเดี๋ยวลากออกมาครับนี่ เห็นยังครับทีนี้ ตีตรงไส้ด้วย นะครับ ทีนี้การที่เราจะเข้าเทรดเปิดไม้เนี่ยเราจะเปิดยังไงล่ะ เราก็จะรอแท่งที่สามเนี่ยย้อนกลับลงมาตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะเปิดไม้ B กันขึ้นไป อันเนี้ย เขาเรียกว่าท่าไม้รวยครับ นะครับแค่นี้เองที่ผมมาแชร์ ที่ผ่านมานะครับมีด้วยกันอยู่สามท่าเอง นะ ทุกคนมีด้วยกันอยู่สามท่าทีนี้ต่อมาครับ อ่าต่อมาครับต่อมาอันนี้ผมเล่าตั้งแต่ ต้นๆแล้วก็ มาให้ฟังทีนี้เอ๊ะ บางครั้งเนี่ย ถ้ามันเกิดแท่งใหญ่ๆเบอร์เริ่มแบบเนี้ย มันมัน มันโอกาสน้อยมากที่มันจะย้อนกลับลงมาเนี่ย เพราะมันเป็นแท่งใหญ่ไง พอมันเป็นแท่งใหญ่แบบเนี้ย มันมีแรงซื้อไง โอกาสน้อยมากที่มันจะย้อนเราจะตก เนี่ยไม้เนี่ยเราจะตกรถนะครับเราจะตกรถอืม ดังนั้นครับ อะไรล่ะที่จะมามาที่จะมาเพิ่ม จุด ที่เราจะสามารถเข้าเทรดได้ นั่นก็คือ ใช้เส้นพันมาประกอบ นะครับ ใช้เส้นพันมาประกอบครับ อ่าดูชุดนี้ก็ได้ครับเห็นไหมชุดนี้เนี่ยมันลงครับเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะได้เทรดตรงนี้ครับ B ขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ครับ ที พี แน่นอนครับอย่างน้อยสองร้อยจุดได้แน่ๆ เนี่ยพอมันเกิดแท่งคู่นี่ครับตีเส้นใช่ไหมครับ รอน้องแท่งที่สามย้อนลงมาแตะเส้นเนี่ยครับเราก็จะได้ไม้ B ขึ้นไป ถ้าไม่คิดอะไรเยอะถ้าง่ายๆแบบนี้ครับ นะ ก็จะได้ไม้ B อยู่โซนนี้ครับ เก็บได้นะครับเพราะอะไรครับนี่มันมีวอลลุ่มไงมันมีแดงต่อกันแบบนี้ครับ ถ้าไม้รวยครับ อ่าเสร็จแท่งสามย้อนกลับลงมาแล้วก็ B ขึ้นไป เนี่ยง่ายๆโดยไม่ต้องมีเส้นอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ ประมาณนี้ นะทุกคนวิธีการเทรดที่ผมได้มาแชร์ในหน้าไลฟ์ของผม นะครับ ทีนี้เท่านั้นไม่พอครับทุกคน เอ๊ะ ในเมื่อมันมีอะไรที่จะมาเพิ่มความมั่นใจให้เราสามารถเข้าเทรด จุดนี้ ได้อย่างแม่นยำนะครับเราก็เลย ใช้เส้น แนวรับหรือแนวต้านก็ได้ที่ใครอยากใช้คำว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย ก็ใช้เส้นพันมาประกอบด้วยนะครับใช้เส้นพัน มาประกอบด้วย แล้วเส้นพันเอามาจากไหน นะครับก็ต้องขอบคุณพี่วาดที่มาแชร์ในเรื่องของเส้นพันในการตีเส้นพันนะครับ ซึ่งเส้นพันเนี้ยต้นตำรับของเขาเนี่ยก็เอามาจากแม่ปลาปากกาเขียวนะครับถ้าใครเป็นศิษย์แม่ปลานะครับ ก็ลองไปติดตามพี่เขาดูนะครับ อ่า ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันง่าย มันไม่ได้ซับซ้อน ผมก็เลยนำมา ประกอบกับท่าที่ผมเทรด นะครับนำมาประกอบกับท่าที่ผมเทรด เราก็จะเข้าใจมากขึ้น ว่าเอ๊ะเมื่อราคามาชนบริเวณที่มันเป็นเส้นพันเนี่ย เราควรจะสังเกตอะไร เราควรที่จะ action อะไร ถามว่าตรงเนี้ยเส้นพันใช่ไหมใช่ นะครับจะได้สองสี่เก้าห้าเนี่ยเส้นพันแน่ๆนะครับ เพราะน้องปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับสองสี่หนึ่งห้า สองสี่สองห้าใช่ไหมครับเมื่อคืนเนี่ย อ่ามันก็จะได้เพิ่มความแม่นยำอ่ากำลังสองไปเลยพี่พี่พี่วาดบอกนะครับพี่วาดบอก อ่ากำลังสองนะครับกำลังสองเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นยิ่งเนี่ยแบบนี้จะทำให้เราไม่ตกรถไง เห็นไหมครับเนี่ยเกิดแท่งคู่ไหมครับเกิด แล้วในเมื่อผมบอกว่าให้รอน้องย้อนกลับลงมาเนี่ยเราก็จะไม่ได้หมายจุดนี้ อ่า แต่เมื่อเรารู้ว่าเส้นพันเนี่ยมันอยู่บริเวณนี้นี่ แล้วน้องมาย้อนกลับลงมาเนี่ยมาจุดตรงนี้พอดีเนี่ยเราควรที่จะทำอะไรบริเวณนี้อ่า ง่ายๆ เพราะการเทรดท่าไม้รวยเนี่ยมันเป็นการเทรดท่าจุดกลับตัว นะครับ เป็นการเทรดท่าจุดกลับตัว นะครับ ในส่วนของท่าเบรกเนี่ยคือการ follow นะครับ ในการ follow trend แต่ถ้าในกรอบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ เทรดจุดพักตัวนะครับ พักตัวแล้วไปต่อนะครับอ่าผมก็จะวาดภาพแบบนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะได้เห็นภาพมากขึ้น เนี่ยมันมาแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บพักตัวลงต่ออ่า พักตัวกลับย้อนกลับไปพักตัวแล้วลงต่อนี่แบบนี้ครับ ถ้าเขาจะวิ่งเป็นเทรน มันก็จะไปประมาณนี้ นะครับนี่ ประมาณนี้ นี่ ง่ายๆดูนะครับเนี่ยมันก็กำลังทำแบบนี้ครับ อ่ามันกำลังทำแบบนี้ครับเนี่ย นั่นหมายความว่าทฤษฎีดาวเนี่ยมันใช้ได้ครับ ทฤษฎีดาวมันใช้ได้ เพราะอะไรครับ การที่มันจะเป็นเทรนลงเนี่ยมันต้องทำอะไรครับ swing high swing low swing high swing low ที่ต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำลงเรื่อยๆ นะครับ มันก็จะทำประมาณนี้ นะครับ ทีนี้การที่เราจะเข้าเทรดตรงจุดเนี้ย อ่าเราก็มีวิธีการโดยอะไรครับ ให้เขามาแตะ บริเวณบริเวณที่มันเป็นเส้นพันก็ดี เส้นห้าร้อยก็ดีครับ แล้วมันเกิดแท่งคู่ เราก็จะได้จุด นะครับ จุดเนี้ยนะครับ นี่ไง จุดนี้นะครับ เกิดแท่งคู่ ย้อนกลับลงมา แล้วก็ B ขึ้นไปเก็บสั้น นะครับ อันนี้คือการสวนเทรนในทางกลับกันครับ ถ้าเราจะ follow trend เราจะหาจุดที่เขาทำ swing high ที่ต่ำลงนะครับ swing high ตรงนี้นะ ทีนี้การที่เราจะเทรดตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะรู้ได้ไงว่าจุด high ของเขาจุดนี้เป็นจุดสิ้นสุด อ่า เราจะรู้ได้ไงล่ะ จุดเนี้ยเป็นจุดสิ้นสุด อ้าว แล้วมันอาจจะไปต่อตรงนี้ล่ะ จุดย่อน้อย ย่อลึก ย่อมากอย่างนี้นะครับ จะรู้ได้ยังไงล่ะ ก็ให้เราเอาแท่งเทียนมาประกอบสิครับ แบบนี้ครับ หรือเอากรอบ เส้นพัน มาเป็นตัว กำหนดครับว่าเมื่อราคามาชนเส้นพันตรงนี้ครับ เส้นพันนะสมมุตินะ ตรงนี้คือเส้นพันนะครับ ชนปึ้งไปต่อไม่ได้ครับ มันเกิดการพักตัว พักตัวสะสมพลังเพื่อที่จะลงต่อหรือ กลับตัวขึ้นไปข้างบน อันนี้เราไม่รู้ ก็ต้องดูอะไรครับ ดูแรงประกอบในทุกคน ก็ดูแท่งเทียนไง ถ้ามันดัวเดียดัวเดียน้อยๆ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 ดัวเดียดัวเดียวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในเนี้ย มันไม่มีแรง นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแท่งยาวๆ ใหญ่ๆแบบเนี้ย นั่นหมายความว่ามันมีแรงนะครับ มันมีแรงเราก็ต้องทำอะไรครับ ก็ต้องรอแค่นั้นเองครับ รอเพื่อให้มันเกิดการอะไรครับ เกิดแท่ง reject แบบนี้ครับเนี่ย เกิดแท่ง reject แบบนี้ เกิดแท่งเทียนแบบนี้นะครับ แท่งเทียนแบบเนี้ยเขาจะกลับตัวได้ นะครับอ่ารู้หรือยังครับทีนี้ว่าเราจะเทรดตรงเนี้ยเราต้องรออะไร เมื่อรู้เส้นพันเส้นห้าร้อยน้องอาจจะมาพักตัวเส้นห้าร้อยหรืออาจจะขึ้นไปเส้นพันแบบนี้ก็ได้ เนี่ยฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการรอครับ รอให้เขาทำอะไรให้เราเห็นบริเวณที่เราได้ขีดได้เขียนไว้ หรือเรามองว่าโซนนี้เป็นแนวต้านก็ได้ ถ้าเราจะมอง นะครับ ให้เข้ามา action อะไรให้เราเห็นตรงนี้ครับ ว่ามันมาชนแนวต้านแล้วมันทำอะไร เราต้องรอ confirm ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่ามันมาชนแนวเนี่ย ต้าน แข็งแรงเอาไม่อยู่นะครับ มันเอาไม่อยู่นะทุกคน มันเอาไม่อยู่ แต่เราต้องอยู่กับปัจจุบันที่สุดคือการดูแรงของแท่ง เทียนเขานี่แหละ ถ้ามันมีแรงฟึดไปเลย แล้วเราเปิดไม้ปึ้ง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 ลงมาเนี่ยอย่าลืมนะครับ ถ้ามันมีข่าวเมื่อไหร่ครับ รับต้านไม่เคยมีอยู่ จริงนะครับ รับต้านไม่เคยมีอยู่จริงนะครับ มันแหกทุกรับแหกทุกต้าน นะครับ ฉะนั้น ก็ต้องดูแรงของเขาด้วยหลักการง่ายๆนะครับ หลักการง่ายๆ เอาหลักเส้นผมมันเยอะแยะมากมาย นะครับ เส้นผมมันเยอะแยะ ง่ายขึ้นไหมครับ